นะครับเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินนะพัฒนาพื้นดินนะครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะโดยได้งบประมาณของใครมาครับพี่บี้
อ่าอันนี้มันจะเป็นของ กรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับก
นะ
็
เป็นศูนย์การเรียนรู้นะฮะทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบครับ
ทุกรูปแบบครับโอเคครับท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้ก็เป็นของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของ
ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
กี่ไร่
ตรงนี้เก้าไร่ครับเก้า
เก้าไร่โอเคครับก็ทำเป็นลักษณะไร่ผสมผสานเลย
ครับ
นะมีทั้งเลี้ยงปลานะปลูกผักนะครับโอเคตรงนี้เป็นหน้าสวนนะครับเส้นนี้มาจากไหนครับ
อ่าสองสองหก
สองสองหกมาจากถนนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ครับเฉลิม
นะครับจากตลาดเฉลิมพระเกียรติ
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับส่วนเส้นนี้จะไปไหน
อ่าออกด่านเกวียนครับเส้นนี้เป็นสามศูนย์สองสี่ครับ
ไปด่านเกวียน สามศูนย์สองสี่นี่คือหน้าสวนของพี่ประสิทธิ์เบื้องกลางนะครับท่านผู้ชมนะฮะนะครับเกษตรพอเพียงอายุหกสิบเอ็ดนะฮะ ปลดระวางแล้วครับแต่โทษทีแต่กับงานของบ้านตัวเองยังไม่ปลดระวาง
ตอนนี้ก็คือ เราเป็นเกษตรกรเราไม่มีเงินเดือนเราไม่มีบำเหน็จบำนาญกินเหมือนข้าราชการเขาก็เลยปลูกต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้ก็ให้ผลแล้วก็ถือว่าเป็นบำเหน็จบำนาญของเราครับ
อืมโอเคครับนี่นะครับท่านผู้ชมฟังคำนี้เอาไว้นะครับ นะฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้
ครับ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือที่เรียกกันว่าสปกของอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
นะฮะ ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้นะฮะ คนที่เขาจะมาร่วมสมาชิกไม่ว่าจะเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือจะอำเภอใดๆก็สามารถมาได้
มาได้ครับ
เพียงแต่แจ้งความจำนงเข้ามาก่อน
ครับ
เราได้เตรียมพื้นที่หรือเตรียมการเอาไว้ครับที่นี่อย่างอาทิเช่นยกตัวอย่างทำอะไรบ้างครับ
ครับ อ่าทีนี้ก็จะ ปลูกเป็นไร่นาสวนผสมครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นการทำนาการทำนาโยนการปลูกมะนาวการเลี้ยง หมูหลุม เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่พื้นเมืองไก่ไข่
อ๋อก็แสดงว่าในตัวนี้รวมหลายอย่าง
ครับ หลายๆอย่าง ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการพืชผักหรือทางด้านเกษตรทางด้านเลี้ยงสัตว์
ครับ
นะเราสามารถให้ถ่ายทอดความรู้ให้ท่านได้
ครับ
โดยวิทยากรของท่านก็ยังมีทางเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเกษตรจังหวัด
ใช่ครับ ครับทางเกษตรอำเภอบางทีก็ดึงชาวบ้านเกษตรกรที่ได้ไปอบรมด้วยกันมาให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจอยากจะ
นะ
รู้ ในเรื่องต่างๆครับ
ครับตอนนี้กลุ่มของพี่เนี่ยจะมีสมาชิกร่วมกันทั้งหมดเยอะไหมครับ
ก็ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่ก็มีแล้วก็ต่างอำเภอก็มีมาดูงานเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วเครือข่ายของผมก็คือจะเป็นพวกของ หมอดินครับ คือเป็นคนหลายหน่วยงานครับ
คือจะมีวิทยากรหลายประเภทนะอย่างในส่วนของพี่ก็ถนัดเรื่องดิน
ครับ
เออทางเกษตรก็จะส่งเกี่ยวกับพวกเรื่องเอ่อทางด้านพืชผลผลิตทางด้านผักก็จะส่งทางด้านเอ่อเอ่อเกี่ยวกับพวกเอ่อการเลี้ยงสัตว์เข้ามาแต่ละคนจะมีหน้าที่นะฮะอบรมให้กับเอ่อเกษตรกรที่เข้ามาร่วมอบรมตรงนี้ถูกไหมครับอืมตอนนี้ผมถามพี่นิดหนึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของพี่เองครับป่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ก็ของ แม่ยายครับของของแม่บ้านครับของแม่บ้าน
ของแม่บ้านเอานี่ว่าเป็นก็ของพี่แหละครับทั้งหมดกี่ไร่อะพี่
อ่าครับ ตรงนี้เก้าไร่ครับ
เก้าไร่ตอนนี้
ครับ
ในเก้าไร่เนี่ยพี่ทำอะไรบ้าง
อ่าก็เป็นขุดเป็นร่องมีสระมีร่อง มีปลูกมะพร้าวตอนนี้มีมะพร้าวมีหมากมีมะม่วง มีขนุน มีลิ้นจี่
คือพูดกันง่ายๆว่าในส่วนของตรงนี้แล้วหากว่าวันใดหรือวันใดมีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็สามารถเอ่อพาท่านไปดูในตัวอย่างได้เลย
ได้ครับได้ครับ
นะโอเคแล้วเกี่ยวกับการเลี้ยงปลามีไหม
เลี้ยงปลาก็มีครับเลี้ยงปลาในกระชังหรือเราจะเลี้ยงในคลอง
นะ ตอนนี้ตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ยมีไหม
ตอนนี้ก็มีครับแต่รู้สึกนะมันจะเหลือน้อยไปหน่อยก็จะเป็นอยู่ปลาในบ่ออย่างในคลองซอยนี่ผมก็จะเลี้ยงปลาสลิดครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือศูนย์การเรียนรู้นะเพื่อเกษตรกร ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะผมถามนิดนึงว่าอายุของมันเนี่ยประมาณกี่อาทิตย์กี่วัน หลังจากลงไปแล้วสามารถจับได้
ก็ประมาณสี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนแล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นพี่ต้องถ่ายบ่อไหม
ก็ เราน้ำคือเรายกผ่านปุ๊บเราก็เปลี่ยนได้ถ้าหากเราจับขายหมดเรา
ไม่ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เนี่ยสามร้อยห้าสิบตัวมันจะคับไปไหมมันจะทำให้พื้นที่นี่แคบไปไหมจะต้องไปถ่ายลงบ่อใหญ่ไหม
แล้ว ก็ตอนนี้เป็นการทดลอง
อ๋อเป็นการทดลองแต่ผมว่าต้องถ่ายต้องหาบ่อรองรับให้เขา
ครับเพราะว่าตอนนี้ของเรามีอย่างสระน้ำเรามี
อืม
เราเราคลองน้ำเรามี
อืม
ครับเราก็มีมีมีอยู่
โอเคครับ ท่านผู้ชมครับหากใครสนใจหรือต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาดุกเชิญได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่คือแผนผังของฟาร์มนะหรือแผนผังของศูนย์การเรียนรู้จะเริ่มต้นได้จากอะไรครับ
ครับจาก
นะ
จุดเรียนรู้อาคารเรียนรู้จะอยู่ตรงจุด กึ่งกลางแต่จะมีคลองน้ำครับ
ครับ
อย่างด้านทิศใต้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็มาเป็นสระ
ครับ ครับ
สระเป็น แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นโรงครัว
อ่า
โรงปุ๋ย หมู หลุม
ครับ
แล้วก็ด้านทิศ ทิศเหนือจะปลูกหมาก
แล้วด้านบนนะครับ
ด้านทิศตะวันตกด้านทิศตะวันตกนี่ก็ถัดมาจากไอ้ พลังงานแสงอาทิตย์ก็จะเป็นบ่อแหนแดงครับแล้วก็จะเป็นสวนมะพร้าว มะพร้าวทางเข้านี้ก็จะปลูกหมาก แล้วก็เป็นสวนมะพร้าวครับสวนมะพร้าวในในศูนย์แล้วก็จะมีไอ้
โอเค
คอกวัว
ครับ
ไอ้แล้วก็เล้าไก่ไก่ไข่ไก่พื้นเมืองครับ
ครับ ยังตอนนี้ยังมีไหมไก่หมดแล้ว
ไก่ตัวนี้อยู่ไก่ไก่ไก่พื้นเมืองครับจะจะเลี้ยงเป็นไก่ชน
อ๋อโอเคครับโอเค โอเคเดี๋ยวพาไปดูเนาะ
ครับครับ
ครับท่านผู้ชม
จะเป็นก่อนเดิมทีจะเป็นฐานเลี้ยงกบ
ครับ
ฐานเลี้ยงกบพอดี ช่วงกบมันมีปัญหาก็เลยตอนนี้เอามาเป็นแปลงเพาะหมากครับ
เพาะหมาก
ครับ
หมากหมากหมากที่ไว้
หมากกิน
หมากกินคนแก่กินโอเคครับก็ถือว่าเป็นเพาะพอหลังจากเป็นเอ่อการเป็นเพาะพันธุ์ก็คือหมายความหลังจากที่เขาโตแล้วเราสามารถลงแปลงได้เลย
ใช่ครับ ลงแปลงได้เลยครับเพราะตอนนี้เราจะขยายแปลงหมากอีกอยู่ประมาณเจ็ดแปดไร่ครับ
ครับ มามันให้ผลดีไหม
ก็ตอนนี้ลงสองปีแล้วประมาณ เก้าร้อยต้นก็ยังไม่ให้ผลครับยังไม่ให้ผลผลิตครับจะ
โอเค โอเคถ้ารัดละหมากนี่มีอายุเท่าไหร่ให้ผล
ก็ เขาบอกว่าสามปีถึงสี่ปีจะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับหลังจากที่มาเลี้ยงปลาเราก็มาดูการเพาะหมากเดี๋ยวพาไปต่อครับ อันนี้ท่านผู้ชมครับระบบการให้น้ำนะฮะเป็นการให้น้ำของต้นมะพร้าว
ครับ
นะแปลงต้นมะพร้าวจะมีจะมีสายสายอย่างนี้ทุกร่อง
ทุกร่องครับ
ทุกร่องตรงนี้แล้วต้นมะพร้าวเป็นมะพร้าวพันธุ์อะไร
มะพร้าวน้ำหอมมาจาก ด้านหน้าจะมาจากอัมพวาสมุทรสาคร แล้วก็อันนั้นปลูกอยู่ประมาณสิบสอง สิบสามปี
ครับโอเค
แล้วด้านที่ท่านเห็นนี่เอามาจากบ้านแพ้วสมุทรสาคร
โอ้ เดี๋ยวผมไปผสมผสานนี่ท่านผู้ชมครับนี่คือแปลงสาธิตจุดเรียนรู้นะประจำตำบลพระพุทธครับโดยหมอดินนายประสิทธิ์เบื้องกลางนะโอเคครับตรงนี้ พี่ประสิทธิ์นะฮะก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา
ครับ
นะครับเนื้อที่เท่าไหร่
อ่าอันนี้ประมาณ หนึ่งงานกว่าๆครับ
หนึ่งงานกว่าๆ
ครับ
นะครับในในในนี้มีมีปลาอะไรบ้าง
อ่าอันนี้เป็นปลาธรรมชาติครับเป็นพวกปลา
เป็นปลาธรรมชาติผสมผสานกันเยอะไหม
ก็เยอะครับก็จะแล้วก็จะมีปลาหมึกปลาหมึกอยู่ประมาณสิบกว่าตัว
อ๋อมีปลาบึกด้วยใหญ่ไหม
ก็ประมาณเกือบสิบโล
แล้วมันอยู่กันยังไงมันเลี้ยงให้อาหารไหม
ก็ไม่ไม่เลี้ยงครับธรรมชาติครับ
อ๋อให้ธรรมชาติแล้วน้ำถ้าเกิดว่าแหล่งเอาน้ำเข้าเอามาจากไหน
ตาม ธรรมชาติหน้านาน้ำจะเต็ม
อ๋อหน้าหนาน้ำจะเต็มหน้าแรงอ่ะ
หน้าแล้งก็พอดีเรามีระบบโซล่าเซลล์
อ่าดูดน้ำมาใส่อ่าเป็นน้ำบาดาลเลย
มามาผันน้ำมา น้ำบาดาล
โอเคครับท่านผู้ชมครับ นะฮะนี่ครับเป็นศูนย์การเรียนรู้จริงๆทุกอย่างนะแม้กระทั่งปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยพวกชีวภาพ
ครับ
ไม่มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
นิดหน่อย
นิดหน่อยต้องอาศัยเขาบ้าง
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไฟฟ้า
ไฟฟ้าก็
ใช้ระบบโซลาร์เซลล์แต่ก็ยังใช้ของหลวงอยู่
ใช้ใช้ไฟฟ้าด้วยระบบสูบน้ำระบบทุกอย่างเราใช้ระบบไฟฟ้าเอยใช้โซลาร์เซลล์แต่ถ้าหากเกิดว่าแสงสว่างหรือหุงข้าวอะไรเราจะใช้ ระบบไฟฟ้าของภูมิภาคครับ
โอเคครับถังตรงนี้นะฮะเอ่อ ประมาณสองเท่าไหร่นะ สองหมื่นสองพันลิตรตอนนี้น้ำในนี้เต็มไหม
เต็มครับเต็มครับ
เต็มอัตราตลอด
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าอย่างปุ๊บลูกลอยมันจะตัดทำให้น้ำสูบขึ้นไปเองอัตโนมัติ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
น้ำตรงนี้เนี่ย ตอนนี้พี่ปล่อยน้ำ
ครับ ระบบน้ำ
ระบบน้ำโดยพูดง่ายๆว่าไม่ต้องใช้มอเตอร์เลย
ไม่ไม่ต้องใช้ครับเปิดผ่านอย่างอันนี้เราก็จะ ข้างๆฐานเราก็จะปลูกผักไว้กินครับ
อ่า ปลูกอะไรครับปลูกข้าวหรือปลูกหอมอ่ะ
ปลูกหอมปลูกอะไรผสมผสาน
อืม ครับโอเคครับท่านผู้ชมโดยรอบก็ทางนี้ก็จะเป็นปลูกผักผสมผสานอันนี้ก็มีหอมข้างในก็จะเป็นต้นหอมนะฮะ ใช่ไหม
ครับครับต้น
เป็นต้นหอมรอบเลยท่านผู้ชมใครที่เข้ามาเรียนรู้มาสอบถามมาดูได้เลย ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
โอเคครับในส่วนตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
หนึ่งเมตรระยะกว้างอยู่ประมาณ
ท่านผู้ชมครับนะฮะน้ำนี่พอคุณพี่เขาเปิดวาล์วคุณพี่ประสิทธิ์เปิดวาล์วมันก็จะเป็นระบบสปริงเกอร์นะผ่านลงไปสามารถให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ได้
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะระยะเอ่อของน้ำที่ผลักดันไปนี้เยอะใช้ได้สบายเลยไหม
ได้ได้สบายครับ
น้ำพวกนี้สะอาดไหม
สะอาดครับก็
ไม่มีสารเคมีเจือปน
มีสารเคมีอาจจะมีเป็นอะไรเป็นกรดเป็นด่าง
นี่มันต้นอะไรเนี่ยพี่
อะไรครับ อันนี้หม่อนครับ
อ๋อมอนโอเคครับ
สำใบนี่เราสามารถเอาจะไปให้ปลากินได้
อ๋อใบหม่อนนะครับโอเค ก็พูดง่ายว่าพืชผักในนี้ที่พี่ประสิทธิ์แกเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับหรือปลูกเอาไว้มีคุณประโยชน์ทุกชนิด
ใช่ครับ
ครับโอเคท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักสาธิตนะครับสำหรับที่ใครที่จะเข้ามาดูเราก็จะจัดสถานที่นะฮะเป็นพื้นที่ในการ ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษครับให้ท่านชม นี่ฮะท่านผู้ชมนะฮะอืม
อยากกินอะไรก็ให้ปลูกครับ อันนี้คือเราชอบกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น
อืม อืมก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นประเภทผักหมดนะฮะ
เป็นผักแล้วก็มี เพาะหมากเพาะหมากเพาะมะพร้าวเพิ่ม
อ่า อ่าอ่า
เพิ่มเติมครับ
กะเพราเยอะเนาะ
ครับกะเพราก็มีครับก็ถ้าหากเกิดอยากจะผัดปลาดุกกะเพราของเราก็มีไม่ต้องซื้อ
โอเค ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
โอเคครับ
ต้นหอมก็มีต้นหอมก็ตรงแผงโซลาร์เซลล์
ครับโอเคครับครับตรงนี้นะฮะเป็นบ่อแหนแดงนะพื้นที่ก็ประมาณสักเอ่อแปดเมตรเจ็ดเมตรหกเมตร ประมาณเจ็ดคูณเจ็ดคูณสองพื้นที่สิบสี่ตารางเมตรครับท่านผู้ชม เป็นแหนแดงพี่ประสิทธิ์เลี้ยงไว้เพื่ออะไร
ไว้ปรับปรุงบำรุงเอาเป็นไอ้แปลงนี้จะเป็นแปลงขยายเพื่อที่จะเอาไปลงใน พื้นนา
มันทำอะไรได้แหนแดง
อ่าในแดงนี้ถ้าหากเกิดว่า ลงในนาปุ๊บปีนี้ข้าวเราอาจจะไม่ดีแต่ปีต่อไปถ้าหากมันแห้งปุ๊บมันเท่ากับจะเป็นเขาเรียกอะไรไนโตรเจน ครับเป็น
อ๋อ
แทนแทนในยูเรียน่ะไนโตรเจนก็จะ
โอเคครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นสารตัวหนึ่งที่ช่วยเร่งนะเร่งให้ทางพืชเจริญเติบโตได้ดี
ที่นา ครับ
ครับเขาเรียกแหนแดง
ครับแหนแดงครับ
นะครับโอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อหมอเกษตรจริงๆ ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านมาเรียนรู้นะเอ่อศูนย์การเรียนรู้ที่บ้านพระพุทธครับท่านผู้ชมกับอาจารย์ประสิทธิ์นะฮะอาจารย์ประสิทธิ์เอ่อนะครับ
ชอบเค็ม
ตอนนี้ตอนนี้ผมถามพี่นิดนึงทำไมต้องขุดล้อมรอบประมาณกี่เมตรเนี่ยรัศมี
ก็ ประมาณเม็ดหนึ่งครับ
ประมาณรัศมีเมตรหนึ่งก็เปรียบเทียบแล้วก็ประมาณสองเมตรครับ
ครับ
ขุดล้อมรอบเป็นวงกลม
ครับ
นะขุดลงไปประมาณ
ก็สิบเซน
สิบเซนครับแล้วเสร็จแล้วก็เอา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 ปุ๋ยขี้ไก่โรยรอบเลย
โรยรอบครับ
เราต้องเอาน้ำลงไหม
ก็เดี๋ยวเราจะเดินระบบน้ำอีกทีเพราะ
อ๋อเดินระบบน้ำใช้ระบบน้ำพุ่ง
น้ำพุ่งครับอันนี้ระบบน้ำของเราก็
อ่า อันนี้อันนี้แรงงานทำเองหรือแฟนทำนี่ใครมากินมะพร้าวคุณลุงเนี่ย
ทำเองครับทำ
นี่มีดอยู่นี่ ลุงครับเอาต้นสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูต้นสวยๆเลยลุง
ครับเดี๋ยวต้องต้องดูลูก
อ่าครับตอนนี้คุณลุงก็ทำทุกทำทุกต้นเลยนะ อันนี้หนึ่งปีทำครั้งหรือไง
ก็ หนึ่งปีทำครั้งครับ
หนึ่งปีทำครั้ง
ครับหนึ่งปีทำครั้ง
เหนื่อยไหมตรงนี้
ก็ มัน เป็นความสุข
เป็นความสุขอันนี้ทำเองก็บ่เนี่ยลุง
อ่ะก็ทำเองขุดเอง
อืม
ก็ขุดพอดีขุดเสร็จปุ๊บก็ให้แม่บ้านมาตักมาตักขี้ไก่ก็งานเบาๆเขางานงานงานนี้ก็ของเรา
อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นมะพร้าวมะพร้าวพันธุ์น้ำหอม
น้ำหอมอันนี้เอามาจากอัมพวา
อ่า
พันต้นเอามาจากอัมพวา
แล้วตอนนี้ถ้าพูดง่ายว่าตลาดรองรับพี่
ก็ดีครับ
เป็นไงมั่งตลาดรองรับ
กระแสเขามารับเองก็ขึ้นเองก็ลูกละสิบสามบาทครับ
ลูกสิบสามบาทเฉลย
ครับ
ไปขายนะมะพร้าวนะ
มันหมูบ้านเราแหละแต่เราเลี้ยงพอดีเลี้ยงปุ๊บพอเดือนพฤศจิกา พฤศจิกาธันวา
การเลี้ยงหมูหลุมตรงนี้เนี่ยพี่เลี้ยงไว้เพื่อเผยแพร่ให้คนเขารู้ว่าวิธีเลี้ยงเป็นยังไง
อ่าคือเราทำการเกษตรเพราะเราต้องใช้ขี้หมู
อืม
ขี้หมูออกมาใส่สวนของเรา
อืม
คือ เราต้องหาวัตถุดิบ ให้ประหยัดต้นทุนในและ
อ๋อมาที่นี่ก็ยังเรียนรู้ได้หมูหลุม
หมูหลุมได้ยังยังมี
อ่า อ่ายังมีอยู่
เขากงยังมีอยู่คือถ้าหากเกิดเราไปดูเขาแล้วเขาจะขุดลึก
อ่า
ลึกพอเวลา
แต่ของเรานี่ขุดลึกก็เสร็จแล้วก่อด้วยปูนป่ะ
ก็
ข้างทางพื้นนี่เป็นอะไร
ข้างข้างพื้นข้างล่างนี้เป็นเป็นดินธรรมดาไม่ไม่ได้เท
เป็นดินธรรมดาเพราะว่าหมูต้องอยู่กับดิน
ครับเราจะให้เป็นสองพักอันนี้ให้แบบ
แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครงโครงรั้ว
คงปิดเพราะว่าเราให้หมูถึงเวลา
โครงปิด หมูหลุมนี่ตัวไม่ใหญ่
หมูเป็นหมูบ้านเรานี่แหละแต่เราเลี้ยงในหลุม
อืม
หมูฟาร์มเราเนี่ยแต่เราเลี้ยงในหลุมอาหารเราจะให้มามาไว้ข้างบน
แล้วอาหารน่ะ เป็นอาหารเป็นเป็นอาหารทั่วไป
อาหารทั่วไปอาหารแบบหมูหลุมบางทีเราก็เอาซื้อแกบซื้อลำซื้อ
อ่าหรืออาหารสำเร็จรูปก็ได้
ใช่อาหารสำเร็จรูปเรา
อ่า ครับ ตรงนี้เคยเป็นศูนย์การเรียนรู้หมูหลุม
ใช่
นานยัง
ก็ สองสามปี
สองสามปี
ปีที่แล้วก็ยังเลี้ยงอยู่พอดีมันมีปัญหามันเป็นโรคก็เลย
เลยพักก่อน
เลยพักก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าหากเกิดว่าเราทำการเกษตร
โอเค แต่ตรงนี้ก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้อยู่มาศึกษาได้เรื่องหมูหลุม
ได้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 ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
หว่านปุ๋ยหว่านอะไรทุกอย่าง
นี่ครับอ๋อเขาปลูกข้าวเดี๋ยว
ทำข้าวด้วยทำนาด้วย
แล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เป็นที่ของน้องสาวแต่เราบริหารจัดการให้คือเรา
เขาปลูกอะไรอ่ะ
ก็เราเราคนปลูกเอง
อืม
ก็ตอนนี้ก็ปลูกปอเทืองปลูกถั่วเขียวปลูกข้าว
อ่าปลูกเทืองไว้ปรับพื้นดิน
ครับปรับปรุงบำรุงดิน
อ่าครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับพวกทำปุ๋ย
ปลูกพืชเล็ก ครับทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย
ปุ๋ยหมัก
หมักชีวภาพไว้ใช้เอง
ครับ
นะฮะโดยตัวตัวเร่งก็คือตัวกากน้ำตาล
หมัก ครับกัก
แล้วกากน้ำตาลพี่เอามาจากไหน
อ่า
เขามาส่งให้เราหรือไง
เราวิ่งไปซื้อเอาจากท้องตลาด
เอ่อที่ในเมืองมีอยู่เนี่ย
ก็ใกล้ๆมีครับในเมือง
อืมโลเท่าไหร่ตอนนี้
ก็
ลิตรเท่าไหร่
กิโลละสิบ
ลิตรหนึ่งก็หนึ่งกิโลอืม
ประมาณประมาณสิบบาท
อ่าโอเคครับท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวเรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
ครับ
นะฮะเอ่อใครที่สนใจก็เชิญติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ
นะฮะโอเคครับทางพี่ประสิทธิ์แกบอกว่าแกไม่ห่วงวิชา นะครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้นะฮะเป็นสวนปอเทืองนะครับพอหลังจากเอ่อพี่ แกปลูกเอาไว้เพื่อไว้ไถกบปรับพื้นที่ดินได้ ปอเทืองครับท่านผู้ชมนี้กรมพัฒนาที่ดินอนุเคราะห์ปอเทือง
ปอเทือง
อ่าปอเทืองมาให้ปลูกนะเพื่อบำรุงดินเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับศูนย์การเรียนรู้นะฮะ ดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านอาจจะเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่ติดต่อได้ที่พี่ประสิทธิ์ตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเอ่อตรงนี้เป็นคลองรอบบ้าน นะฮะเป็นคลองรอบบ้านที่มีน้ำตลอดใช่ไหมตรงนี้
ครับจะมี
แต่ทางพี่ประสิทธิ์แกก็เลยเอารอบนะรอบมาดักเอาไว้นะเป็นร่องเลยเป็นเป็นทางเดินของปลาเลยนะฮะก็จะได้เป็นอาหารในครอบครัวสบายๆเลย นะครับท่านผู้ชมนะโอ้ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> มาแล้วอะไรเนี่ย
พูดเลยออกไปแล้ว
อะ อะไร
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกอ่าออกไปแล้ว
ปลาปลาเล็กปลาเล็กครับ
ปลาเล็กปลาเล็กนี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยสามารถทำกับข้าวได้โอ้ทุกวันเลยใช่ไหม
ครับ
นะ
ได้ ในเช้านี้ก็ได้ปลาไหล
ปลาไหลด้วย
ครับได้ปลาไหล
แล้วกินนะปลาปลาไหลพี่
โอ้ยไม่กล้าทิ้งครับ
ของโปรดเลย
ผัดผิดผัดผิดแล้วเรียบร้อย
อ่าโอเคครับตรงนี้ตรงนี้เป็นคลองอะไรเขาเรียกคลองอะไรเนี่ย
ของเขาเรียกของเจ็ดน้ำครับอันนี้
คลองเจ็ดน้ำเป็นคลองของเราเอง
ครับเราให้ไมโครขุด
อ่า ตรงนี้จะมีน้ำตลอดนะ ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้จับได้เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้ครับ
เมื่อเช้าปลาช่อนเครื่องเครื่องโลกว่านะครับก็มาจากคลองตรงนี้
ครับ
ท่านผู้ชมครับอืม อืมโอเคครับ นะเดี๋ยวพอแล้วพอกันมองไม่เห็นเอออย่างเงี้ยเห็น นี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้โลกว่าได้โลครึ่งได้เนาะ
ครับ
ได้ไหมวันนี้เสร็จแน่วันนี้เสร็จแน่
โลสองโลสามได้ ครับ
เสร็จแน่โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับชีวิตมีอยู่มีกินครับท่านผู้ชมครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับพี่ครับ
ครับสำหรับทำการทำการเกษตรนั้นเราจะต้อง คำนึงถึงความพร้อมของเราด้วยและพื้นที่ของเราด้วยว่ามีความพร้อมขนาดไหน ถ้าหากมีใจรักอย่างเดียวแต่สภาพภูมิอากาศของเราไม่ให้การทำการเกษตรของเราอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้แล้วนะฮะชมคลิปนี้แล้วหากสนใจนะฮะจะติดต่อนะฮะมาเยี่ยมชมที่ศูนย์ได้ยังไงครับ
ครับ จาก สายสองสองหก แยกพระพุทธโนนม่วงครับพระพุทธโนนม่วงก็คือสามศูนย์สองสี่ครับจะไปออกด่านเกวียนได้ ทางแยกจากพระพุทธมาที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรครับ หนึ่ง
โอเคครับได้
ผ่านอุโมงค์ผ่านอุโมงค์บ้านพระพุทธครับอุโมงค์ลอดทางรถไฟครับครับแล้วสวนจะอยู่หากมาเข้าทางสองสองหกมาจะอยู่ซ้ายมือเป็นสวนมะพร้าวจะเห็นออกจากอุโมงค์มาประมาณ
โอเค
เจ็ดร้อย เมตร